สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องของโคมไฟหวายครับ แล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่กับช่างหมูเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้แล้ว ผมกำลังจะทำตัวตู้อบสีฝุ่นนะครับหรือสี powder coat ตัวนี้นะครับ เนี่ยทำจากเหล็ก ด้านนอก ก็ติดด้วยเหล็กด้านในก็ติดด้วยสังกะสีนะครับทีนี้กำลังจะติดตัวเกจวัดความร้อนนะครับก็คือตัวนี้นะฮะ แบบนี้ฮะจะหาวิธีเจาะเหล็ก ตรงบานประตูด้านหน้าเพื่อจะใส่เกจวัดตัวนี้ซึ่งมีขนาดกว้างประมาณแปดเซนกว่าๆเราไปดูวิธีการเจาะกันครับ ก็เริ่มแรกนะครับก็เจาะรูลงไปก่อนให้มันทะลุทั้งสองฝั่งนะครับ จากนั้นก็ จะ ขีดทำวงกลม ให้ได้ตามขนาดที่พอดีกับตัวเกจวัด ที่เราจะเอาไปใส่ด้านหน้าตัวนี้นะครับส่วนด้านหลังนี่ใช้ตัว ดอกสเต็ปเจาะนิดเดียวก็พอครับพอให้เข็มมันโผล่ออกไปได้นะครับส่วนด้านหน้าตัวนี้ต้องฝังหน้าปัดมันลงไปนะครับ ใช้ตัวดอกสเต็ปตัวนี้เจาะนำลงไปก่อนนะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับใช้เพียงแค่ลูกหมูหรือหินเจียแค่นั้นเองนะครับในการ ตัดตัวนี้นะครับ นะฮะวิธีการก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับ ใช้ตัวหินเจียตัดลงไปนะครับ โดยวิธีโดยขั้นตอนแรกก็ก็ใช้หินเจีย mark รอยหรือว่าทำรอยให้มันเกิดขึ้นก่อนรอบๆกับเส้นที่เราขีดไว้นะครับให้รอบทุกด้านก่อนนะครับขั้นตอนนี้ก็จะ ใช้เวลาในการทำพอสมควรนะครับก็ใจเย็นๆนะฮะ ค่อยๆทำไป เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าเราไม่มีโอซอเจาะเหล็กนะครับ ที่มีก็มีเพียงแต่ดอกสเต็ปซึ่งรูมันเล็กกว่า แปดเซนอยู่แล้วนะครับมันใช้ไม่ได้นะครับนะฮะ ใช้ใบตัดเหล็กนะครับกรีด หลังจากนั้นพอได้ครบรอบเสร็จแล้วก็ทำการผ่าครับ ผ่าจากซ้ายไปขวานะครับจากบนลงล่างแล้วก็ทะแยงมุมนะครับให้มันออกเป็นซีกเล็กๆแบบนี้นะครับตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะผ่าเสร็จแล้วฮะ เสร็จจากการผ่าก็จะเป็นวิธีการทำให้มันเป็นรูแล้วครับ ใช้เพียงแค่ครีมตัวเดียวครับเพื่อนๆครับ แล้วก็หัก ตัวซีกที่เราผ่าแบบนี้นะครับ หักออกทุกซีกเลยนะครับค่อยๆหักไปแบบนี้นะครับ นี่ค่อยๆหักไปเรื่อยๆครับทีละอันทีละอันนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้นะครับแล้วก็กด Subscribe กดติดตามช่องของโคมไฟหวายไว้นะครับเรามีทั้งงานไม้งานเหล็กแล้วก็งานโคมไฟหวายนะครับซึ่งสามารถเอาไปสร้างเป็นอาชีพได้นะครับความจริงนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกันนะครับ อันนี้ก็หักไปเรื่อยๆครับ หักไปทีละซีกทีละซีกให้ให้ให้มันหมดนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับในการเจาะ เจาะรูนะครับ กับเหล็กแบบนี้นะครับซึ่งหากเพื่อนๆท่านไหนมีโอซอที่มีขนาดพอดีก็ก็ง่ายนะครับแต่ผมไม่มีโอซอก็ใช้หินเจียในการเจาะ ผสมกับ ครีมตัวนี้ <laughs> ค่อยๆบีบออกไป นี่ สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้รูลักษณะแบบนี้ออกมาเลยครับก็ถ้าสังเกตดีๆรูมันจะไม่ได้กลมเดะนะอันนี้ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งรูให้มันดี มีความสวยงามขึ้นโดยการใช้ หินขัดตัวนี้ฮะค่อยๆขัดค่อยๆเจียไปแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นการตกแต่ง ตัวอันตัวรูนะครับให้มัน ไม่มีคมเหล็กนะฮะไม่มีเศษเหล็กเหลืออยู่นะครับ ซึ่งตัวเศษเหล็กอาจจะ บาดมือบาดชิ้นงานเราได้นะครับก็เก็บรายละเอียดนะฮะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวเกจวัดเข้าไปแบบนี้ครับนี่ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับวิธีการเจาะ เหล็กแผ่น ด้วยหินเจียนะครับ ซึ่งเพื่อนๆทุกคนสามารถทำได้เอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับฝากเป็นทิปเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง โคมไฟหวายไว้นะครับซึ่งคลิปนี้หวังว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหากเป็นประโยชน์ก็จะดีใจมากนะครับ แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ